ส่วนกรณีของท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ศรสก็เตรียมเชิญผู้ต้องสงสัยที่เข้าข่ายให้การสนับสนุนผู้ชุมนุมหรือเป็นท่อน้ำเลี้ยงของม็อบประชาธิปัตย์มาชี้แจงครับ หากไม่สามารถชี้แจงได้ก็อาจระงับบัญชีทำธุรกรรมทางการเงิน นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในฐานะกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส กล่าวถึงการประชุมศรส กรณีศาลแพ่งมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว นายเสรีวงษ์มณฑาหนึ่งในแกนนำผู้ชุมนุมที่ถูกดำเนินคดี โดยศาลให้กรมสอบสวนคดีพิเศษระงับการสั่งธนาคารอายัดบัญชีรวมเจ็ดบัญชีว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษจะปฏิบัติตามคำสั่งศาลทันทีที่ได้รับแจ้งคำสั่ง ซึ่งนายเสรีและแกนนำคนอื่นรวม ห้าสิบแปด คนอาจถูกอายัดบัญชีระงับการทำธุรกรรมตามที่ศรสได้แต่งตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ ห้า หน่วยงาน คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรมสรรพากร ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาตรวจสอบ และเตรียมสั่งอายัดบัญชี ระงับการทำธุรกรรมตามพรกฉุกเฉินให้อำนาจ ทั้งนี้ครับ ศรสได้กำชับเจ้าหน้าที่ทั้ง ห้า หน่วยงาน ให้ตรวจสอบและพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะผู้สนับสนุนการกระทำผิด หรือที่เรียกว่าท่อน้ำเลี้ยง และในวันนี้ศรสได้ตรวจสอบ และเชิญผู้ต้องสงสัยที่เข้าข่ายให้การสนับสนุนผู้ชุมนุมมาชี้แจงก่อน ซึ่งหากชี้แจงไม่ได้ก็จะประกาศรายชื่อ ระงับการทำธุรกรรมทางการเงินต่อไป นอกจากนี้นะครับ ศรสได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล และตำรวจภูธร ถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีแกนนำกปปส และแนวร่วมที่ขัดขวางการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และล่วงละเมิดสิทธิประชาชน ซึ่งขณะนี้มีจำนวนคดีทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คดี คดีประเภทเป็นเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งหน้าที่ไม่จัดการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คดี รวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเจ็ด คดี และศาลออกหมายจับแล้ว หกสิบเจ็ด คนครับ